สองขาก็สองก็
สบายดีพี่น้องสบายดี FC ทุกท่าน
สบายดีปะลูก
สบายดี FC บ่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย
หกที่สามที่สี่ปะลูกเลย โทษโทษ
น้องออนน้องเยี่ยมน้องเดือน
หกที่สาม โอ้หกที่สองไม่ขออ่ะ หกที่สองมูแมนหกที่สาม
อันนี้ซีมือไผเนี่ยซีมือน้องเดือน
เพื่อนพี่น้อง
ซีมือแม่น้องเดือนว่าซั่น
ให้ไปบทแซ่บแต่ละวันพี่น้อง แซ่บคือเก่าเธอนะ
สายตา
แซ่บเอ้ย
เสีย
เจ้าวะ แม่
ใส่ หมากกะทินโห้ย
นั่นแหละก็ข้ามพักข้ามผัดเอาไป
เอาบ่ น้องออนทางมากระซากข้าวคอยบ่ กินเป็นกระซามเลยน้องออนนี่
กินแต่ผักกะหล่ำ ข้าวห่วงห่วงใหม่เออคุยกินน้ำ อะไรกินไปทงปะลุง อันนี้กินไปทงอันนี้เป็น
ป้า
ตำปีปะล่ะ
ตำมะกอก
เอา
ตำมะฮุ่งก็ใส่มะกอกใส่มะทินพี่น้องเอ้ยเต็ม
แต่ว่านี่ก็กินจนอิ่มแล้วเนาะเฮาก็บ่อยากแล้วสบายดีป่ะลุง พักอะรอไปก่อน
น้องดำอิ่มแล้วบ่
ตัวอย่างเฮากับบ่เอิ้นตัวซับ
ว้า
ขยันบ่อิ่ม
กาอยู่กับป้าหนักพี่น้องเลย
ตอนนี้กำลังยุบพี่น้อง ส่วนมากกินตำมะฮุ่งเลยแซ่บกินยำได้ก็แซ่บคือว่าเนาะกินหลายคน
ตำบ่เผ็ดปานใดพี่น้องอันนี้มันจะบ่แซ่บปานใดแต่ว่า กินไปแล้วของมันท้อง
แม่น แต่ว่าเผ็ดหลายก็แสบท้อง
ยังบ่จิ้มเลยถึงจะว่าแซ่บเนาะ ต้องกินน้ำกัน
คือสิแซ่บอยู่ดอกน้องพี่น้อง กินหลายคน
แซ่บคือเก่าบ่
แซ่บคือเก่า
บ่แซ่บมันจะนาสิบ่ได้กินอีก
แซ่บคือเก่า
อันนี้เพิ่นวางไว้อยากใส่เทื่อหนาเทื่อหนามันจะตำเอื้อยจะตำแซ่บมันสิว่าแล้ว แซ่บบ่แซ่บ แซ่บมาแล้ว มันเพิ่นต้องเว้าแนวนี้เทื่อหนานะ แม่นบ่
จนน่ะสิบ่ได้กินฝีมือแม่น้องเดือน
เฮาหูทันเฮาหูทัน พอยังสิได้กินนำกันอีกเพิ่งพี่น้อง แม่
บอนเครื่องมันครบมันก็แซ่บ เนาะมะกอกมะนาวใส่ เล่น มื้อนี้ลมแห้ง กว่าเมื่อวานนี่ ลมมึนๆเมื่อวานผัดพอดีอ่ะอ้าวอย่างเงี้ยเนาะ
เมื่อวานนี้มีแดดได้เมื่อวาน
ลมหนาว
เมื่อนี้มันมีแดด
ที่แท้ก็กินไปได้หลายรอบเติบไปได้ตำบักหุ่งนี่ก็ดิ
ตำอยู่ยังไงนะ
อ้าว น้องออน
หาแนวใส่บ่ คุณกลางยื้อเอาไป
คุณ ป้าด
แนวใส่ครับ ตอนเดียวเลยมาลูก เขาให้เอาแต่ตอน
แม่เท่าลูกพี่น้องเอ้ย คือน้าสาวเฮาเองแหละ น้าสาวเฮาเอง
ยามนี่มาเลยลงหา
ให้คนละตอน
เพิ่นได้เอาอันแคบหมูมาเถิด มาเสิร์ฟ
เอากระซ้ำมาเอาแต่ถ้วยน้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย มันกระทุ่ง ผู้ชายยืนกระซ้ำไปเอาว่าได้ตอนเดียว ให้คนละตอน
ยังดีได้ตอนหนึ่ง
กระซ้ำมาละใหญ่กระสวยก็ยังได้ตอนเดียว
แม่น
ลวดหมูบ่อน สภาเพนบ่
ตอนนี้เจดำ กับแม่ปุ๊ แม่ปุ๊กำ
ซีมกับพี่น้อง
ลังเฮ็ดกิน
แม่บ่ได้ปรุงบ่ สบายดีพี่น้องแม่บ่ได้ปรุงบ่
เอ้า เขาจะซอยแล้วเขาจะเอาใส่นั่นเนาะ กำลังปิ้งกบ โดย ปิ้งกบพี่น้อง
เจ้ากูจะขี้มาฮะบ่
<laughs> พ่อใหญ่พาม
สวัสดีพี่น้อง
พ่อใหญ่พาม
สวัสดีพี่น้อง
พ่อใหญ่พาม
พ่อใหญ่พาม ตับไก่
ตับไก่
เดี๋ยวอาจะให้กาจัดมันอันนี้บ่
เด็กเตาตัวหน่อย
อีกเลย
เตาตัวหน่อย มันว่าง ทางนี้เห็ดหยังกันพี่น้อง บ่าวโมบ่าวแมน
นี่มันคืออะไร
นี่อีหยังนี่นะเธอ
ทอด
ทอด
น้องเอ้ยทอดหมูกรอบ
ทอดหมู มันบ่ฮ้อนจ้ะบ่เฮ้ย ทอดน่ะก็บ่ทัน เพิ่นทอดหมูนำก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย อีหยัง บ่าวโมตำปี อันนี้คือทอดหมูของเพิ่น น้ำมันมันหลายบ่เธอ เนาะ เรียกว่าน้ำมันมันหลาย เพราะว่าสิเฮ็ดหยังสิกินหยังนั่น เฮ็ดแจ่วบ่ อ๋อ
โอ้ย สมัครตำปีเขา
มันขึ้นหูดัง ทางนี้ยังบ่ได้ลูกพี่น้อง ยังงัด ยังงัดเต็มที่
ไปมา 10 โลก็ยังคือเก่า
โอ้ เกลืออยู่ที่เบิร์ด เจ๊ดำ
ยังใส่เต็มที่พี่น้องเอ้ย เอ้า
ใครอยากกิน
ต
ำปีบ่อันนั้นน่ะ อย่าน้องออนบ่อิ่ม
กินให้มันเบิด
ไผบ่
ตักมาหมู่ด้วยค่ะ ตักมาตำ
ทางนั้นอันกินตำปี ทางนี้กินตำบักหุ่ง
เห็นว่าเฮาย่องแซ่บๆ ก็ตักมาให้
ตำปีคือมีแต่ในอันบักขิง
เดียวกัน เขาจั่งบ่ตักให้อะ นี่แหละ แม่เป็นถั่วเดียวกัน
แบ่งกัน
จะได้เดียวว่า
เนาะ
บ่เป็นปานใดเนาะ แก่มันนี้
นัวแก่
นี่มือไผ
สาวจ่อย
สาวจ่อยหรือบ่าวโม
เห็นบ่าวโมตัก แต่ว่าสาวจ่อยตำ
ก็เห็นอัน
เป็นเจ๊จ่อยนะ
โอ้ย เจ๊ดำน่ะ สูเห็นตำปีเหรอ
มา มาสิฉันก่อน
ไปหามาสิฉันก่อน
ก็บอกว่าเบิ่งให้เด้อ
คันกินหลายคนกินหยังกะแซ่บ
ตำปีคือใส่อันหมากอันนั้นวะ
น้องมอสจัดการใส่มันให้หมากถิน
เคยเห็นพี่น้องเอ้ย ตำปีใส่หมากกระถินค่ะ ก็เคยเห็น ตำหมากถิน ตำปี
ว่าเอ้ย
โอ้ย
แก่
ตำปี ตำหมากถิน ก็แก่แบบใด
จะตำเพชร
ได้สั่งไม่ส่วนนะ
ถอยแล้วพี่น้อง
เฮ้ย เฮ้ย
น้องอ้อนนี่ผู้น้อยกว่าหมู่ บ่ยอมถอยอันนี้นะ
กินหลาย
ผู้น้อยกินหลายเขาเจ้าว่า
กินหลายเป็นบ่แนว
บ่
โอ้ย ก้อยใหม่ก็จะสวย ก้อยใส่อันนั้นนะ ก้อยใหม่เด้อ ใส่แก้วเลยเด้อ ก้อยใส่
มาได้
เด้อ
ทางนั้นย่างยังบ่ทันได้แล้วอยู่ทางนั้น
นอนออกมาได้นั่งบ่เผ็ดเนาะ
สุอันโคกตอนนั้นนะ ตอนทำอิดนะ ตอนนั้น
เผ็ด ตำ
นางจัดเต็มเลยเด้
นางบ่กินเด้
<laughs> ใส่เต็มที่เลยวะ
เป็นนัวนางก็ใส่หลาย นางก็ใส่จ่อยพี่น้องเอ้ย เนาะ
เผานาง เผานาง นางไปเงียบเลยบ่จ๊ะ ยันนางไปนอนแล้วบ่จ๊ะ
เต็มความพี่พี่น้อง
แม่น้องทำ เป็นง
เบิดแล้วบ่ เบิดแต่เข้ม
บ่ แม่นบ่ บ่ละเค็ม
ตำใหม่แม่
เป็นหัวต้องใช้สิมาแต่สายเดียวเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เนาะ มันสิเค็มๆ
เป็นนัวละลายด้วยพี่น้อง อ้ายผู้ฟังเป็นนัวมาก
ขอบคุณแป้งนัว ขอบคุณอ้ายผู้ที่ฝากแป้งนัวมาบ่ ไปแล้วพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สบายดี